สวัสดีครับ การใช้งานโปรแกรม valenzaa download YouTube นะครับ เวอร์ชัน1 นี้ถึงจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็ใช้งานได้ในการ download และเปิดไฟล์ FLV นี่คือขั้นตอนการติดตั้งนะครับ หากเครื่องใครยังไม่มี Service Framework นะครับ ก็หน้าต่างติดตั้งอาจจะแตกต่างจากนี้เล็กน้อยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มตั้งค่าเก็บไฟล์นะครับ ค่าปกติก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ปุ่มนี้ก็ไว้ใช้สำหรับเปิดไฟล์ที่เราเคย download นะครับ คลิกเลือกแล้วกด Open เลย ปุ่มพวกนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ปุ่มนี้ไปที่ลิงก์ของ valenzaa YouTube ส่วนช่องนี้ คุณสามารถใช้ลิงก์ได้ทุกรูปแบบเลยลากมาวางเลย โปรแกรมก็จะดึงเข้าไปเก็บเอง หรือจะเป็นลิงก์นี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ลากไปใส่เลย แต่ว่าอันนี้มันจะซ้ำกันแล้ว ถ้ามันซ้ำมันก็จะรู้ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันซ้ำ ส่วนตัวนี้ก็ได้ ลากรูปมาใส่ อันนี้ก็ได้ แต่ชื่อไม่ได้นะครับ ชื่อผู้อัพไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพอเราจะลบแล้วกด คลิกที่ตัวที่เราจะลบนะ แล้วก็ delete กด delete พอเราเริ่มจะ download แล้วก็กด start download โปรแกรมก็จะเปลี่ยน เป็นชื่อไฟล์ ตำแหน่งที่เซฟก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ต้องตั้งค่าไว้ก่อนที่ จะกด download แล้ว เวอร์ชันนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ฟอร์มยังทำไม่เสร็จ แล้วก็เวอร์ชั่นต่อไปก็จะ เพิ่มการแปลงไฟล์ด้วย แปลงลงโทรศัพท์ แปลงไปแปลงมา แล้วก็ ฟอร์ม ก็จะทำให้เรียบร้อยกว่านี้อีก เมื่อไฟล์สุดท้ายถูก download เสร็จนะครับ โปรแกรมจะเปิดแสดงไฟล์สุดท้าย ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงนะครับ ลั่นไปหมดเลย จำภาพเริ่มต้นได้ไหม ในการบังคับไทม์ไลน์นะครับ ถ้าเมาส์มาอยู่ตรงนี้ก็แปลว่า ช่วงกำลังจะจบ ถ้าเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ ก็ช่วงที่มันกำลังเริ่ม ตรงนี้ก็คือตรงกลางนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นไฟล์หนังยาวๆเนี่ย แนะนำว่าอย่าไปเล่นไทม์ไลน์ครับ เพราะว่า ทำระบบไว้ยังไม่ค่อยจะแม่นพอครับ ระบบเสียงกับภาพมันจะไม่ตรงกัน ถ้าไฟล์ยาวๆก็อย่าไปเล่น อย่าไปคลิกแล้วกัน ให้มันเล่นยาวๆไป งั้นก็แค่นี้ก่อนครับ อ๋อ แล้วก็ ในกรณีที่ โปรแกรมกด download แล้วเนี่ย พอ download ไปแล้วแต่ว่าไทม์ไลน์ไม่ขึ้นมันนิ่งไปอย่างเงี้ย ให้ลองไปดูลิงก์จริงๆเขานะครับว่ามันโหลดได้หรือเปล่า บางทีมันก็โหลดไม่ได้ด้วย